200,000 บาทด้วยกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งดาวเด่นอย่างคิววุฒิไกรก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับกวาดแชมป์ในรายการ Speed Racer NLH Big Bounty รับเงิน 46,000 บาท ก่อนที่จะทะลุถึงรองแชมป์ในรายการ Zodiac Monkey King Mystery Bounty นะครับ ฟันเงินรางวัล กว่า 860,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่เกรกอรีวินยาร์ดครับสร้างผลงานสุดดุดันครับคว้าแชมป์ Zodiac Tiger Cobalti รับเงินไปเกือบ 400,000 บาท จากค่าสมัครเพียง 10,000 บาทนะครับ ด้านมีนปกฉัตรก็ไม่พลาดครับ ประเดิมแชมป์แรกในรายการ Speed Racer PLO5 Big Bounty จำเงินรับเงินกว่า 35,000 บาท และยังคว้าอันดับ 17 ในรายการ ZSOP Snack Main Event ก็รับเงินเพิ่มอีก 250,000 บาทนะครับ ก็สำหรับ ทำเนียบแชมป์ SSOP The Final Snake นะครับ Zodiac Ox Last Chance Win Big Guy ทิติวัฒน์ Zodiac Tiger Cobalti Gregory Vinyat Turbo NLH Bounty Mickey จันทิมา Bubble Rush NLH O D10 Hyper 3 Card NLH สวิสสรวิทย์ Ladies Event NLH นุ่นสุภานันท์ Turbo NLH Big Bounty of เจษฎากรครับ Hyper NLH ยงธนากร Turbo PLO 4 เป็กสุทธิพจน์นะครับ Hyper Pro 5 Big Bounty พัทระ อนุพัฒน์ Speed Racer NLH Big Bounty คิววุฒิไกรแล้วก็ Speed Racer PLO 5 Big Bounty มีนปกฉัตรนะครับ นี่ก็ต้องติดตามการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งแฟนโป๊กเกอร์สามารถรอติดตามได้ว่าทัพนักกีฬาไทยจะสร้างความประทับใจครั้งใหม่ ในเวทีใดได้อีกนะครับ ส่วนเรื่องของฟุตซอลนะครับ เมื่อวานนี้ที่ ได้พรีวิวกันไปนะครับ ใน การแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกที่ ยิมเนเซียมอบจนนทบุรีนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นการแข่งขัน นัดที่ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นะครับ ไทยอันดับที่ 11 ของโลกเจอกับเกาหลีใต้ อันดับที่ 73 ของโลกครับ เราต้องการชัยชนะเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่างชนะมา 2 เกมรวด ใน 2 เกมแรกนะครับ แล้วก็มี 6 คะแนนเต็ม ซึ่งเกมนี้ทางมิเกลโรดริโกส่งผู้เล่น 5 คนแรกเป็นพานุรัตน์โอรานครับเฝ้าเสา ชาวลาศรีอาวุธ สาราวุธพลาพฤกษ์มูฮัมหมัดอุสมันมูซา และกริกอลันสัญญลักษณ์นะครับ เริ่มมาได้3นาทีครับไทยมีโอกาสลุ้นยิงประตูขึ้นนำครับชาวลาเสียอาวุธจ่ายบอลให้เจ้าเม็ดได้ตัดเข้าในก่อนยิงด้วยขวาหน้ากรอบเขตโทษเฉียดเสาออกไปนิดเดียวครับ ต่อมานาทีที่6ครับไทยได้ลุ้นยิงขึ้นนำอีกครั้งจากลูกเตะมุมครับกฤษอรัญสัญลักษณ์จ่ายบอลมาให้สราวุธพลาพฤกษ์ก่อนจะไหลบอลกลับหลังให้มูฮัมหมัดอุสมันมูซาได้ยิงด้วยซ้ายไปติดเซฟผู้รักษาประตูเกาหลีใต้ปัดออกมาได้ นาทีที่7ครับเกาหลีใต้ขึ้นนำก่อนครับจากลูกคิกอินครับชินจงฮุน ผ่านบอลเข้ากรอบเขตโทษครับก่อนที่บอลจะมาถึงคิมกึนวูยิงจ่อๆเข้าไป ถัดมานาทีที่13ครับไทยมีลุ้นยิงตีเสมอจากฟรีคิกของสราวุธพลาพฤกษ์ครับไหลบอลมาให้อลงกรณ์จันทร์พร ได้ยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งไปชนคาน แบบเฉียดฉิวครับทำให้จบครึ่งแรกเนี่ย ไทยตามหลัง 0-1 นะครับ ครึ่งหลังนาทีที่25ครับไทยมาได้ประตูตามตีเสมอเป็น 1-1 จากลูกเตะมุมครับสราวุธจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษมาให้ธีรพัฒน์เหมือนศรี ได้ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูเกาหลีใต้ก่อนตามซ้ำเข้าไป จากนั้นนาทีที่30ครับเกาหลีใต้ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 ครับทางออมจียงครับจ่ายบอลเข้าเขตโทษมาให้ลีฮันวูครับยิงจ่อๆเข้าไป นาทีที่34ครับไทยตามตีเสมอได้อีกครั้งเป็น 2-2 ครับสราวุธพลาพฤกษ์ครับจ่ายบอลให้เจ้าเม็ดได้พลิกตัวหลบผู้เล่นเกาหลีใต้ก่อนยิงด้วยขวาเข้าไป ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับจบเกมไทยเสมอกับเกาหลีใต้ 2-2 ครับ ได้แชมป์กลุ่ม B ครับแล้วก็ได้สิทธิ์เข้าเล่นรอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะแข่งที่อินโดนีเซีย 27 มกราคมปีหน้าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน หลังจบเกมครับ ทางโค้ชมิเกลโรดริโกกุนซือของทัพช้างศึกโต๊ะเล็กนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า เรา โดยรวมเนี่ย3เกมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานหมดเลยนะครับ แต่ยังดีที่มาเจอสถานการณ์แบบนี้ในช่วงรอบคัดเลือกจึงถือเป็นข้อดีในแง่ของบทเรียนและประสบการณ์ของผู้เล่นครับ อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าฟุตซอลเอเชียเวลานี้ไม่มีทีมที่อ่อนอีกต่อไป เราต้องปรับหลายอย่างนะครับทั้งความมุ่งมั่นที่ต้องเต็มที่ 100% และน่าเสียดายที่เรายังทำได้ไม่เต็มที่พอครับ ส่วน การผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ในฐานะแชมป์กลุ่มโดยรวมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับ นอกจากนี้มิเกลยัง พูดถึง3ผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นทั้งวรศักดิ์ศรีหรั่งไพโรจน์รณชัยจุงวงสุขและอธิพงษ์มุ่นพลายด้วยนะครับ มิเกลบอกว่าผู้เล่นที่พักทั้ง3คนล้วนมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วนะครับการตัดสินใจครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่คิดว่าตัดสินใจถูกต้องแล้วเพราะหากลงเล่นแล้วได้ใบเหลืองเพิ่มเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามในรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียซึ่งสำคัญกว่า เราคาดว่าเกาหลีใต้จะมาเล่นด้วยเกมที่หนักหากส่งลงสนามก็เสี่ยงสูงครับทั้งจากปัจจัยเรื่องเกมและการตัดสินของผู้ตัดสินที่สามารถให้ได้ดังนั้นจึงเลือกพักไว้ดีกว่า นะครับอย่างไรก็ตามมิเกลโรดริโกย้ำนะครับว่าเรายังมีข้อผิดพลาดที่ต้องเร่งแก้ไขอีกเยอะเลยถึงแม้เราจะ ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็ตาม นะครับ ส่วนทางเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมันมูซาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเราต้องกระตุ้น ตัวเองนะครับทำยังไงก็ได้เพื่อให้เราขยับหนีคู่แข่งทุกชาติในเอเชียให้ได้ นะครับ เอาละเรื่องของฟุตซอล ผ่านพ้นไปนะครับ ปิดท้ายอีกนิดนึงแล้วกันทาง คุณสุทินบัวตูมนะครับผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ เพราะเราสามารถเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มและคว้าสิทธิ์ไปเล่นรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียได้ สำหรับผลการแข่งขันที่เสมอเกาหลีใต้ 2-2 ในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เราโดนนำในทัวร์นาเมนต์แล้วก็ยังถูกนำเป็นครั้งที่ 2 อีกด้วยซึ่งสร้างความยากลำบากให้กับผู้เล่นของเราไม่น้อยนะครับแต่สุดท้ายก็สามารถกลับมาตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆ ที่เข้ามาชมเข้ามาส่งเสียงเชียร์ในสนาม ที่นนทบุรีนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนฟุตซอลชาวไทยทุกคน เราก็จะพยายามเดินหน้าสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทย ต่อไป นะครับ ยังมีบทสัมภาษณ์อีกนิดนึงของทางฝั่งคิมกอนอูนะครับคนที่ทำ1ประตูให้เกาหลีใต้นะครับ ก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B นะครับเขาบอกว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเกาหลีใต้เตรียมตัวกันมาอย่างดีและมีความพร้อมมากครับเกมกับไทยสิ่งสำคัญที่สุดคือ เกาหลีใต้สามารถลงสนามและรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวภายในทีมคิดว่านั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้ทำผลงานได้ดีนะครับเราพยายามช่วยกันเล่นไม่มีใครเก่งกว่าใครครับทุกคนเล่นร่วมกันในฐานะทีมเดียวกัน และเพราะสิ่งนี้เองที่ช่วยให้เกาหลีใต้มีผลการแข่งขันที่ดีในเกมนี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะเรื่องของฟุตซอลผ่านพ้นไปนะครับไปดู เรื่องของเทนนิสกันหน่อยนะครับก็ เป็นผลงานของเพียงทานผลิพืชครับนักเทนนิสไทยจับคู่กับโมโมโกะ โกโบริจากญี่ปุ่นครับผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศหญิงคู่ศึก W100 อินชอนเกาหลีใต้หลังคู่แข่งถอนตัวนะครับ โดยเพียงทานครับนักเทนนิสสาวไทยมือคู่132ของโลกจับคู่กับโมโมโกะโกโบริครับมือคู่108ของโลกจากญี่ปุ่นในฐานะคู่มือวางอันดับ1ของรายการ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศประเภทหญิงคู่ศึก ITF Women's World Tennis Tour W100 อินชอนครับที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ในรอบแรกเนี่ยเพียงทาและโกบุริร่วมกันหวดชนะชเวซอยุนจากเกาหลีใต้และเอมี่จูครับ มือคู่766ของโลกจากสหรัฐอเมริกาไปอย่างขาดลอย2เซตรวด 6-1 แล้วก็ 6-2 รอบก่อนรองทั้งคู่มีคิวเจอกับชเวออนยูและคิมยูจินจากเกาหลีใต้ครับแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามถอนตัว ทำให้คู่ของนักหวดไทยกับญี่ปุ่นผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้ทันทีนะครับ ส่วนการแข่งขันเทนนิสในบ้านเรานะครับไปเช็คผลกันหน่อยครับรายการทสเทนนิสเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 85 ประจำปี 2568 ชิงเงินรางวัลรวม 1 ล้านบาทครับที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี เมื่อวานนี้เดินทางเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวรุ่นทั่วไปปรากฏว่าบัวกมลวรรณยอดเพชรครับ มือวางอันดับ2จากพระนครศรีอยุธยาครับวัย 18 ปีพบกับรุ่นน้องเบียร์โชติรินแก้วกาครับมือวางอันดับ 7 จากชลบุรีวัย 15 ปี และผลการแข่งขันเป็นกมลวรรณที่คว้าชัยชนะไปได้แบบขาดลอย2เซตรวดครับ6-1 และ 6-0 เลยนะครับ ส่วนกมลวรรณรอบรองนี่จะไปเจอกับธนัทพรยังหมดเต็ง4จากชลบุรีต่อไปนะครับ ทางด้านเครดิต ชัยรินจากกทมครับก็ผ่านเข้ารอบในประเภทชายเดี่ยวรุ่นทั่วไปได้ตามคาดนะครับในฐานะ เต็ง1ของรายการครับและในรอบก่อนรองชนะเลิศครับเครดิตเอาชนะ ณัฐยุทธ นิธิธนนนท์ มือวางอันดับ 8 จากอุดรธานีด้วยสกอร์ 6-4 ทั้ง 2 เซตนะครับ เครดิตก็จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับเจมส์วันแฮเซเลอร์ หนุ่มลูกครึ่งไทยเบลเยียมเต็ง 5 จากภูเก็ตต่อไป นะครับ นี่ก็คือผลการแข่งขันคู่ที่ น่าสนใจ นะครับ ไปดูแบดมินตันกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับแบดมินตันโคเรียโอเพ่นที่แข่งขันกันที่เกาหลีใต้นะครับทัวร์นาเมนต์ระดับซุปเปอร์ 500 นะครับ ก็แข่งขันกันที่ซูวอนยิมเนเซียมในเมืองซูวอน ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ในประเภทชายเดี่ยวอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับไม่มีนักแบดมินตันไทยลงทำการแข่งขันนะครับ ส่วนในประเภทหญิงเดี่ยวนะฮะซึ่งเรามี น้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์เป็นเต็ง3ของรายการและน้องเมย์สุพนิดาเกียรติทองเป็นเต็ง6ของรายการนะครับ ก็ ลงแข่งขันกันไปเมื่อวานนี้นะครับไปไล่เช็คผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับสำหรับน้องเมย์สุพนิดาเกียรติทองครับก็เอาชนะทางคู่แข่งจากยูเครนครับ โปลิน่าบูโรวามือ42ของโลกไปได้2เกมรวดครับ 21-19 และ 21-16 นะครับก็ผ่านเข้ารอบ2ได้อย่างสวยงามนะครับ ส่วน อีกคนหนึ่งนะครับก็คือน้องหมิว พรปวีช่อชูวงศ์นะครับ ก็ ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตามความคาดหมายนะครับสามารถเอาชนะมือ34ของโลกอย่าง หันเซียนซี่จากจีนไป2เกมรวดครับ 21-14 แล้วก็ 21-11 ยังมีอีก2คนนะครับที่ลงทำการแข่งขันแต่น่าเสียดายครับพ่ายแพ้ไปทั้ง2คนนะครับ เริ่มจากน้อง แครอทพรพิชาเชยกีวงครับที่ไปเจอศึกหนักอย่างเหยาเจียมินจากสิงคโปร์ครับมือ16ของโลก ปรากฏว่าน้องแครอทมือ36ของโลกนี่ต้านไม่ไหวนะครับแพ้ไป2เกมรวดเลย10-21 แล้วก็ 20-22 ในขณะที่น้องพิงค์พิชมนโอภาสนิพัฒน์ครับมือ39ของโลกก็ต้านความแข็งแกร่งของนาซุกิ นิไดระ จากญี่ปุ่นไม่ไหวครับแพ้ไป2เกมรวดครับ 17-21 แล้วก็ 19-21 นะครับนี่คือผลการแข่งขันในประเภท หญิงเดี่ยวนะครับ ส่วนผลการแข่งขันในประเภทอื่นๆนะครับ ของเราเมื่อวานนี้ นะครับในการแข่งขันแบดมินตัน โคเรียโอเพ่นก็จะมีในประเภทคู่ผสม นะครับ สำหรับคู่ของเราที่ลงสนาม ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสุด รุธนภักดิ์อุบทองกับเจนชนิชาสุดใจประภารัตน์ครับ หลังจากแพ้ ฮูปังรอนแล้วก็ เชงสู้ยินไปก่อนในเกมแรก 21-23 สามารถพลิกกลับมาชนะได้ใน2เกมที่เหลือครับ 21-17 แล้วก็ 21-19 ครับได้ผ่านเข้ารอบ2ต่อไป นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ของไทยเรานะครับก็น่าเสียดายครับทาง ปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยแล้วก็ภัคพลธีรรัตน์สกุลนะครับไปเจอศึกหนักอย่างเฝงยานฉีแล้วก็หวงดงปิงครับปรากฏว่า คู่ของไทยต้านไม่ไหวนะครับแพ้ไป2เกมรวดเลยนะครับด้วยคะแนน 12-21 แล้วก็ 11-21 นะครับแหมก็โชคไม่ดีเจอเต็งหนึ่งตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับปรากฏว่าสู้ไม่ไหว ก็ ตกรอบไปนะครับ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับก็เท่ากับว่าเราจะเหลือแค่ในประเภท หญิงเดี่ยวแล้วก็คู่ผสม นะครับที่จะ ลงแข่งขันในวันนี้นะครับ เริ่มจาก หญิงเดี่ยวก่อนนะครับ ในการแข่งขัน วันนี้นะครับสำหรับสาวไทยของเราที่ผ่านเข้ารอบมา2คนก็คือน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์แล้วก็น้องเมย์สุพนิดาเกตทองนะครับ น้องหมิวกับน้องเมย์ก่อนแข่งนี่ เวลา ในการออกสตาร์ทเริ่มแข่งขันในรอบ 2 นี่พร้อมกันเลยนะครับ 16:30 น.ครับแล้วก็จะเจอกับคู่แข่งจากเกาหลีใต้ทั้ง 2 คนเลยนะครับ น้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ครับมือ 6 ของโลกจะเจอกับทางคิมจูอึนครับมือ 176 ของโลกจากเกาหลีใต้ คู่นี้เคยเจอกันมาครั้งเดียวเมื่อปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าน้องหมิวก็ชนะไป 2 เกมรวดเลย นะครับวันนี้ก็น่าจะ ไม่มีอะไรพลิกล็อกนะ ด้วยอันดับโลกที่ต่างกันขนาดนี้นะครับน้องหมิวว่ามีโอกาสดีที่จะได้เข้าสู่รอบ 3 ต่อไป ในขณะที่น้องเมย์สุพนิดาเกียรติทองครับก็จะเจอกับปากาอึนมือ 90 ของโลกซึ่งน้องเมย์นี่เป็นมือ 12 ของโลกนะครับคู่นี้ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่อันดับโลกนี่ถือว่าห่างกันเยอะเลยทีเดียวก็มีโอกาสดีครับที่ ทั้ง 2 คนครับ ทั้งน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์แล้วก็น้องเมย์สุพนิดาเกียรติทองจะได้ผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปนะครับ ประเภทคู่ผสมของเราที่จะลงทำการแข่งขันในวันนี้ นะครับก็จะเป็น คู่ของรุธนภักดิ์อุบทองกับเจนิชาสุดใจประภารัตน์นะครับ ก็จะ เจอกับคู่ของจีนนะครับทางโกเซียนหวาแล้วก็ เฉินฟังฮุยนะครับคู่นี้นี่ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะผ่านเข้าสู่รอบ ต่อไปได้หรือไม่นะครับนี่ก็คือการแข่งขันโคเรียโอเพ่นที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องของฟุตบอลกันหน่อยครับเมื่อวานนี้ มีศึกชิงแชมป์อาเซียนลงสนามนะครับแล้วก็เป็น2สโมสรของไทยที่เจอกันเองนะครับอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ด นะครับก็ ปรากฏว่า เกมนี้ BG โดนนำ2ครั้งแต่ไม่ยอมแพ้ครับไล่ตามตีเสมอแบ่งแต้มกับบุรีรัมย์ได้สำเร็จนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยแม้ว่า BG จะได้เล่นในบ้านแต่ว่าครึ่งแรกบุรีรัมย์ที่เป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อยเนี่ยยิงขึ้นนำได้ก่อน 1-0 ในนาทีที่ 20 จากศศลักษณ์ไหประโคนครับ นาทีที่ 23 ชนาธิปสงกระสินครับยิงพา BG ตามตีเสมอ 1-1 เข้าสู่นาทีที่ 35 ครับกิลยาเม่บิโซลี่ครับ ยิงจุดโทษพาทีมบุรีรัมย์ขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 แล้วก็นาทีที่ 45+4 ครับสุรชาติสารีพิมพ์ กองหน้าจอมเก่านี่มายิงพา BG ตามตีเสมอ 2-2 ในครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังทั้ง 2 ทีมพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ เข้าสู่นาทีที่ 78 บุรีรัมย์ได้จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลของฉัตรมงคลทองคีรีครับ แต่เมื่อเช็ค VR แล้วพบว่าไม่ได้มีการทำฟาวล์ครับทำให้ทีมเยือนพลาดโอกาสขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มครับทำให้ BG เก็บเพิ่มเป็น 4 คะแนนจาก 2 นัด ส่วนบุรีรัมย์แชมป์เก่ารายการนี้ มีเพียง 2 คะแนนจาก 2 นัดนะครับ เอาละไปดูความพร้อมก่อนเกมวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรอาเซียน จะมีอีกหนึ่งทีมของไทยเราก็คือ True Bangkok United นะครับ ที่จะ ลงสนามจะเจอกับทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียอย่างยะโฮดารุทักซิมนะครับ ก็แข่ง 16:30 น.นะครับ ที่บ้านของยะโฮครับสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play แล้วก็ทาง YouTube BG Sport ด้วยนะครับ ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมเนี่ย ก็ 5 นัดหลังสุดของยะโฮนี่ ชนะไป 3 แพ้ 1 นะครับ ส่วนแบงคอก 5 นัดหลังสุดนี่ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดแบงคอกนี่เพิ่งจะแพ้บุรีรัมย์มา 1-2 นะ ในเกมไทยลีกนะครับ ส่วนคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาครั้งเดียวและเสมอกันไป 0-0 ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ในศึก ACL Elite นะครับ ก็นัดนี้เนี่ยทางยะโฮดารุทักซิม ถือว่าฟอร์มช่วงนี้นี่ ดีมากนะครับ ยิงถล่มคู่แข่งเป็นว่าเล่น อย่างเกมล่าสุดนี่ถล่มซาบาไป 8-0 บวกกับก่อนหน้านี้นี่มีถล่มปีนังไป 6-0 คือในลีกนี่ถล่มแหลกครับ แต่ก็มีแผลเล็กๆ ตรงที่แพ้บุรีรัมย์ในถ้วยเอเชียมา1-2 นะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางโค้ชมุนยอส เน้นเป็นพิเศษครับว่าวันนี้เจอกับแบงคอกทีมจากไทยลีกอีกครั้งหนึ่ง ห้ามพลาดนะครับ โดยเฉพาะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆด้วย เชื่อว่าน่าจะเข้ามาชมกันเต็มสนามเลยนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้เต็มที่แน่นอนนะครับ ต้องการเก็บชัยชนะในบ้านสำหรับยะโฮ ส่วน True Bangkok เนี่ย เกมล่าสุดถึงแม้จะแพ้บุรีรัมย์คาบ้านมา แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆนะครับ ทั้งชนะเซลังงอ 4-2 ชนะชลบุรี 1-0 รวมถึงเปิดบ้านเฉือน BG ไป 2-1 ลูกทีมของโค้ชแบนทศตวรรณก็เล่นด้วยความมั่นใจนะครับ มีทีเด็ดทั้งแนวรุกที่ยิงคมและเกมรับที่แข็งพอเอาอยู่ หลายเกมที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าถ้าจังหวะเข้าทางพวกเขานี่สามารถปิดเกมได้เลย นะครับ แมตช์นี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะทั้งสองทีมต่างในช่วงที่ต้องการผลการแข่งขันเพื่อสร้างความมั่นใจ แต่ว่ายะโฮดูจะได้เปรียบกว่าครับ เล่นในบ้านด้วย แล้วก็ปกติเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมาก เกมรุกดุดันเฉียบคม โดยเฉพาะการสร้างสกอร์จากแดนน่าและริมเส้นที่อันตราย ส่วนแบงคอกถึงแม้จะเพิ่งแพ้บุรีรัมย์มาแต่โดยรวมก็ถือว่ายังมีมาตรฐานที่ดีนะครับ แนวรุกก็ดี และนัดนี้ก็น่าจะมีการหมุนเวียนนักเตะเพื่อช่วยรักษาสภาพร่างกายของทีม แต่ว่าถ้าวัดศักยภาพเชิงลึกกันเนี่ย ยะโฮดูเหนือกว่าเรื่องของตัวผู้เล่นที่มีเยอะ นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับผมก็เลยมองว่ายะโฮเนี่ยเหนือกว่าแบงคอก นิดนึง นะครับแต่ ผมก็คิดว่าแบงคอกมีสิทธิ์ บุกไปยันเสมอยะโฮได้เหมือนกัน นะครับก็ขึ้นอยู่กับ แท็กติก ของโค้ชแบนด้วยนะครับว่าจะไป ลุ้นถึงชนะเลยไหมนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมว่าโค้ชแบน อาจจะเล่นแบบ play safe ขอ1แต้ม เอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการไปเยือนยะโฮไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน 16:30 น.นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งมีถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี AIS Play แล้วก็ YouTube BG Sports ด้วยนะครับติดตามเชียร์สโมสรของไทยเรากันได้นะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเกาะกระแสกีฬาไทยของเราในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วย ชั่วโมงหน้าแฟนๆ FM 99 อยู่กันต่อได้เลยนะครับกับรายการ Motor in Trend นะครับ พี่นัทและเฮียก่ำรออยู่แล้วนะครับส่วนช่วงนี้ผมนนท์รัศมีวิพลดารากรครับต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทย ดำเนินรายการโดยนนท์รัศมี เต่าน้อย อัชราเชิดชู และเจ๋งทรงศักดิ์
ฟังออนไลน์ที่ fm99activeradio.com Facebook YouTube FM99 Active Radio ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6736
การต่างประเทศให้กำลังใจข้าราชการย้ำต้องเป็น4 เดือนที่มีความหมาย นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ